รักที่ดีแม่งเหมือนกับเหมือนแม่น้ำบางทีแบบความรักแบบผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อแม่งหลงกันเนี่ยแม่งเหมือนทะเลโอ้โหทะเลแม่งดีโอ้โหมันคลื่นแม่งซัดแรงเลยฟูมฟูม เข้ามาอย่างนั้นแบบแม่งมี impact ทุกวันแม่งมีแบบสุดท้ายคลื่นแม่งเข้ามาปูมปราสาททรายแม่งพังเพราะว่าแม่งแรงเกินน้ำแม่งไม่นิ่งน้ำแม่งแรงน้ำแม่งเชี่ยวเหมือนความรักที่แม่งร้อนแรงสุดท้ายแม่งดับ แยกทางแต่รักที่ดีแม่งต้องเหมือนแม่น้ำแม่งต้องนิ่งๆไม่ค่อยมีคลื่นไม่มีอะไรที่แบบ รุนแรงมากบางทีแม่งเกือบเกือบจะน่าเบื่อกึ่งกึ่งจะน่าเบื่อมั้ยแต่แม่งไม่น่าเบื่อ แต่แม่งทำให้เราคิดแล้วยิ้มได้ว่าเอ้ยกูอยู่ในความสงบว่ะ แม่งเป็นรักที่แม่งสงบว่ะ มันไม่มีอะไรมากแต่แม่งสงบเนี่ยแหละคือความรักที่ดี ความรักที่ดีแม่งเหมือนแม่น้ำบางทีอาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง มีคลื่นมาเบาๆเหมือนลมพัด นิดหน่อยจำเอาไว้น้องๆความรักที่ดีแม่งคือแม่น้ำวันหนึ่งคุณอาจจะเจอบ่อน้ำวิเศษนั้นก็ได้ก็เหมือนความรักดีๆอย่าไปหาหาไม่เจอหรอกบางทีเดินไปคิดว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งน้ำมันไม่เจอหรอกแต่กับวันที่เราไม่ได้คิดเราเดินเดินไปหลังบ้านอ้าวไอ้เหี้ยกูมีแม่น้ำที่แม่งสวยงามอยู่หลังบ้านกูเองอะวะซึ่งแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของพี่กับแฟนพี่ที่แม่งแบบเป็นเพื่อนกันมาไม่เคยรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเหรอคือความรักที่ดี จนวันหนึ่งมาเจอ